ออนนะคะไซส์กระถางหกนิ้วค่ะ ตัวนี้อยู่ที่แปดสิบบาทค่ะ ตัวนี้ก็ให้ดอกสีม่วงสวยมากเลยนะคะ ต้นหลิวค่ะ สวยๆเลยนะคะ ไซส์กระถางหกนิ้ว แปดสิบบาทค่ะ ต้นต่อมาค่ะ Forget Me Not นะคะ อ่า ก็จะมีสองสีนะคะ สีขาวและสีม่วงนะคะ ต้นละแปดสิบบาทค่ะ ไซส์กระถางหกนิ้วค่ะ ฟอร์มพุ่มสวยมากเลยนะคะ หยิบเงินหยิบทองนะคะ ไซส์กระถางหกนิ้ว ตัวนี้อยู่ที่ราคาแปดสิบบาทค่ะ พริกประดับนะคะ อ่า ตัวนี้ไซส์กระถางหกนิ้ว หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นต่อมาค่ะ ต้นนี้คือโมกด่างนะคะ อ่า ตัวนี้อยู่ที่แปดสิบบาทค่ะ ไซส์กระถางหกนิ้วนะคะ สวยมากเลย ต้นต่อมาค่ะ คือต้นมะลินะคะ ไซส์กระถางหกนิ้วค่ะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่แปดสิบบาทค่ะ ดอกกำลังมาเยอะเลยนะคะ สองกระถางนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ่า ต่อมาค่ะ มะลิเหมือนกันนะคะ มะลิจันทบูรณ์ ตัวนี้จะเป็น อ่า ฟอร์มพุ่มใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ ใหญ่มากเลย ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยส่งฟรีนะคะ พุ่มใหญ่ค่ะ พุ่มใหญ่มาก ต่อมาค่ะ ต้นนี้คือเล็บครุฑฝอยทองนะคะ อ่ะ ตัวนี้ไซส์กระถางหกนิ้ว ตัวนี้อยู่ที่แปดสิบบาทค่ะ